อาทิตย์หน้าพายุจะเข้าค่ะ ถ้าเราสวดมนต์เราจะช่วยเบนทางพายุได้ไหมคะ
อายุ ไม่เบนให้มันมาเถอะ หลวงตาไม่เคยเบนอะไรนะ เพราะเราเบนไม่มีกำลังที่จะเบน เพราะมันเป็น เป็นกรรมของมนุษย์ทั่วไป หลวงตาไม่เคยถามพวกนี้หรอกนะ
เตรียมตัวไว้
อ้าวมันจะมาเรื่องของมันนะ
ค่ะ
มันมาแล้วมันก็ไป
ค่ะ คำถามจาก เฟซบุ๊ก นะคะ เขาถามมาว่าเขาเป็นคนจีนค่ะ มาจากจีนแผ่นดินใหญ่ค่ะหลวงตา แต่มาอยู่เมืองไทยนานแล้ว ฝังศพของทวด อยู่ที่ฮวงซุยอะค่ะ อยู่ในเมืองไทย ไม่ได้มากราบไหว้เลย แบบเนี้ยจะเป็นบาปเป็นกรรมจะมีอาถรรพ์อะไรไหมคะ
ไม่มี นึกถึงบุญแผ่บุญให้เขาไม่มี เขาไปเกิดแล้วก็มี ใครก็จะไปอยู่ ถึงเวลาเขาก็ไปเกิด พรุ่งนี้หามันถามเยอะๆพรุ่งนี้ สวดเสร็จถามเลย
หลวงตาครับมีคนสงสัยว่าพี่ยักษ์ทองทิพย์ครับมาประวัติมีความเป็นมาอย่างไรครับ
พี่ยักษ์เขาอยู่นี่มานานแล้ว สมัยไหนโน่นนะ
อืม
ทางเหนือก็เรียกว่าผีกะยักษ์
ครับ
แต่จริงเขาเป็นยักษ์นั่นแหละ เขามีมานานแล้ว ความเป็นมาไม่รู้
แล้วพี่ยักษ์ทองทิพย์เราต่างจากท้าวเวสสุวรรณยังไงครับหลวงตา
มันพวกเดียวกันนะอาจารย์ ยักษ์หมายถึง พวกทั้งหมดแหละ มันเป็นกระแสเดียวกันทั้งหมดนะตั้งแต่หัวหน้ายันลูกน้องนะ ภูมิของยักษ์เข้าใจไหมภูมิของยักษ์เนี่ยไม่ใช่เป็นวิมานนะไม่ใช่ เป็นเมืองนะ เมืองใหญ่เลย มีหลายเมืองเมืองใหญ่ก็นู่นนะ แถบแถบเชียงดาวนะด้านล่างๆมีเมืองยักษ์ เมืองยักษ์เมืองคุด
ครับ
เมือง นาค เมืองกุมพัน มันเป็นเมือง มีปราสาทมีอะไร มีเจ้าเมือง มีมเหสีเยอะเจ้าเมืองอ่ะ เหมือนเมืองมนุษย์นี่แหละ
ครับ
ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
อย่างบางคนนะครับหลวงตาไปไหนมาไหนก็จะ ติดต่อกับยักษ์ได้แต่อย่างบางคนไปไหนมาไหนก็ติดต่อกับพวกภูมินาคได้ ทำไมถึงเป็นเฉพาะนะครับ
เวไม่ใช่ เวลามีคนเขานิมนต์หรืออัญเชิญเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่นิมนต์ว่าอัญเชิญ เวลาเขามีงานหล่อพระมีงานอะไรเนี่ยเขาจะเชิญท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พร้อมบริวาร เขาก็ไปหมดแหละ ถ้างานนั้นเป็นงาน ที่ได้บุญนะ เหมือนเราเนี่ยเขาเชิญไปเนี่ย เราก็ไป ถ้ามีประโยชน์ใช่ไหมถ้ามีไม่มีประโยชน์เขาจะไปเหรอ ไม่ไป นั่นแหละที่เขาตั้งเครื่องบวงสรวงเขาเชิญหมดอะ
จริงๆถ้าเราไม่ตั้งเครื่องบวงสรวงเขาก็มาใช่ไหมครับ
มา ไม่ไปตั้งเขาก็มา ถ้าเชิญเขามาอย่างหล่อพระเนี่ยมาสวดมนต์เนี่ยมา อย่างไงก็มา
หลวงตาครับ ทำไมบางคนนะครับที่เขาทำผิดพลาดแล้วกลับนำข้อผิดพลาดมาแก้ไขของตัวเองได้ครับแต่กับบางคนทำไมทำผิดพลาดแล้วยังทำผิดซ้ำไปซ้ำมาไม่เห็นความผิดของตนเองครับ
อืมเพราะความไม่รู้นั่นแหละตุ แต่รู้เขาจะทำเลย เข้าใจไหม ไม่ได้พิจารณา บางครั้งเกิดจากสภาพสังคมเกิดจากการดำรงชีวิตเกิดจากความเชื่อเกิดจากหลายอย่างต้องพิจารณาตัวเขาอะ มาจากพื้นไหนอะไรประมาณเนี้ย ไม่ใช่ไปว่าฟันธงได้ว่า <laughs> เอ๊ยยังไงยังไงเนี่ยไม่ใช่นะพิจารณาหลายๆหลายๆหลายๆอย่าง
หลวงตาครับความสุขทางโลกกับความสุขทางธรรมครับอย่างคนที่ปฏิบัติธรรมไปสักระยะหนึ่งแล้วเกิดความเบื่อความท้อก็จะหันกลับไปหาความสุขทางโลกไงครับ
ก็ถูก มันยังจิตมันยังไม่เบาไง จิตไม่เบา มันเพลินเป็นระยะ ยังไม่เบา ยังไม่เบาเบาถาวรนะ แล้วก็ความรู้ หรือความศรัทธา หรือความเชื่อ ยังมีน้อย เพราะการสัมผัส บางครั้งมันสัมผัสไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เข้าใจเรื่องนรกสวรรค์ เข้าใจกันวันไหวที่เกิดโดยจริงโดยจริงๆจังๆ เพียงแต่อ่านหนังสือมั่งเพียงแต่พิจารณาตามครูบาอาจารย์ตามนักบวชเขาคุยมั่งอะไรพวกนี้ ไม่ได้พิจารณา ไม่ได้สัมผัส
ครับ
ไม่ได้ความความเชื่อน้อย ไม่มีมาก ถ้าเชื่อจริงๆนะเนี่ย
ครับ
เขาจะไปไหมล่ะ ไม่ไป ถึงไปเขาก็ทำอยู่ ไปโดยเหตุจำเป็น เข้าใจไหมอาจจะป่วยอาจจะครอบครัว ต้องเดือดร้อนอะไรประมาณนี้เขาต้องเป็นต้องไป ต้องด้วยความจำเป็นแต่ถ้าเขาเชื่อจริงๆเขาไม่ไป
อืมครับ หลวงตาครับพักหลังๆครับเวลาสวดมนต์พอเห็นเพื่อนหรือเห็นญาติพี่น้องอย่างพ่อแม่คนรอบข้างครับมักจะมองเห็นเป็นธรรมะเป็นความทุกข์ความน่าสงสารยิ่งทำให้เราเกิดความเบื่อหน่ายทางโลกมากขึ้นเพิ่มไปเรื่อยๆครับ
ใช่ ถ้าเรียกว่าธรรมสังเวช มองโดยความเป็นธรรม ใช่ไหมธรรมชาติ ที่ธรรมะเป็นธรรมชาติที่เรามองเห็น มนุษย์สัตว์ทั้งหลายเหมือนมองโลกโลกทุกวันเนี้ย เรามองด้วยความเป็นกลางมองด้วยตามธรรมชาติ ถ้าเขารู้เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดจริงๆนะ ใช่ไหมเขารู้ว่านรกสวรรค์รู้ว่าโลกเนี้ย ไม่ใช่ของใคร ของมนุษย์ทุกคนใช่ไหมล่ะ ตำแหน่งในโลกนะจะเป็นพุทธเจ้าพระปัจเจกพระอรหันต์หรือตำแหน่งอะไรก็ตามไม่ใช่ของใคร มันเป็นธรรมชาติ มันจะไม่มีเรื่องอะไรเลย รู้ตามความเป็นจริงนั่นแหละ
ครับ
มันจะไม่มีเรื่อง เข้าใจไหม จะไปไปด่าใครไม่ได้ ไปว่าใครก็ไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าเนี่ยมันก็เข้าตัว มันไม่ได้ไปไหน เพราะเราว่าเนี่ย <laughs> มันเข้าเรา
ครับ
ใช่ไหม เรารับมันก็เข้าเรา อ่า เรารับมาแล้วเราออกไปเนี่ย มันจะดีหรือไม่ดีเนี่ย ถ้ามันดีคือคือดีไง ถ้ามันไม่ดีก็คือไม่ดีไง ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ในอนาคต ถ้าเรารับสิ่งที่ไม่ดีมันก็ไม่ดีอ่ะ ธรรมชาติไง
ครับ
เออนี่คือธรรมชาติ
ที่เขาบอกว่าธรรมะอยู่รอบๆตัวเรา
ถูกไม่ได้ไปไหนเลยอยู่เนี่ย ถ้าเข้าใจได้อยู่ที่ไหนก็ได้ ไม่เดือดร้อน อ้าวก็ไม่เดือดร้อนไง อ้าวเดือดร้อนทำไมล่ะ เดี๋ยวก็ตายแล้วไง เดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็เกิดอ่ะ มีมีอาหารกินมีมี ไข่พะโล้จะฉายก็พอแล้ว ไม่ตายอยู่แล้ว แถมอายุยืนอีกนะ
หลวงตาครับ อันนี้เขาถามว่าเราจะสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นกับคนหมู่มากอย่างไรดีครับ
ไม่ได้ ถ้าคนทั้งหมด ไม่มา พิจารณาธรรมชาติ พิจารณาเรื่องศาสนา ยุคปัจจุบันเราห่างศาสนานะทั้งหมดในโลกนะ ห่างจากทุกศาสนาด้วย ถ้าทุกคนทุกศาสนาทุกศาสนาไม่ห่างจากศาสนาเจตามความเป็นจริงเนี่ย มันจะเดือดร้อนไหม ไม่ ไม่ ทุกคนเกิดตาย เกิดแก่เจ็บตายที่เขาพูดกันนั่นนะ มันเรื่องจริงไหมล่ะ จริง ทีนี้เราไปหาเรื่อง มันก็เลยตายก่อนกำหนด โลกก็เลยระบาด วัตถุมันเจริญยุคนี้
ครับ
เข้าใจนะ ทุกทุกทุกคนแข่งขันระเบิดเอ้ยแข่งขันวัตถุ แข่งขันวัตถุไง มันก็เลยห่างจาก ธรรมชาติ
ครับ
ให้เขามาสวดมนต์อย่างเราเขาจะมาเลย เขาว่างมงาย งมยังไม่พอแล้วยังงายอีกเขาบอก <laughs> เขาจะว่าไงเราไม่สนใจเพราะเราสบายพอแล้วใช่ไหมเออเราทำอารมณ์ไม่สบายก็พอแล้วมึงจะไปไหนช่างอะ มึงจะใหญ่มึงจะเล็กมึงยากดีมีจนนะมึงตายแน่นอน ฉันก็ตายไม่ไม่มีใครอยู่ไง เราจะไปสนใจอะไรล่ะ
ครับ
เออมีอาหารมีที่อยู่หาที่ก็พอแล้ว
เพราะเดี๋ยวนี้เอา
ใช่ไหม ไม่ให้มันดิ้นมากก็พอแล้วล่ะให้มันดิ้นน้อยๆหน่อย
เอาแค่ความสามัคคีในครอบครัวยังยากเลยครับหลวงตา
โอ้โหสมัยนี้นะฮะยากนะ ในวัดเรานี่ดีนะมีเรื่องน้อยมากนะฮะ
ครับ
เพราะด่าไม่ได้ไง ด่าเขาอัดเทปเขาก็ไล่ออกจากวัดแล้ว เขาห้ามกิน ไข่พะโล้จับฉ่ายแล้ว ด่ากันไม่ได้ไง ได้จะด่าในใจนั่นแหละเพราะไม่มีใครได้ยิน <laughs> ด่าไปเหอะด่าในใจอะ
หลวงตาครับ ถ้าเกิดว่าเราไปทำเรื่องไม่ดีมาครับ จนเป็นสาเหตุให้คนหมู่มากไม่ชอบเรา ลุมว่าเรา รวมไปถึงสาปแช่งเราไงครับ เราจะทำยังไงดีครับ อยากแก้ไขตัวเองที่ทำผิดพลาดไป
หนี หนีดิ
หนีจากที่ตรงนั้น
อยู่ทำไมอ่ะหนีดิ เอาภาวนาดิสวดมนต์ สวดทุกครั้งหนีจากพวกนี้ทุกครั้งอ่ะ
อ๋อ ครับ
ใหม่ๆก็คิดละ พอนานเข้านานเข้านานเข้ามัน ไม่คิดละ ไม่บันทึกละ พอมันเบาแล้วโอ้ยไปแล้วตอนเนี้ย หายแล้ว
ไม่ใช่หนีทางกายแต่เป็นการหนีทางใจ
โอ้หนีไม่ได้ละ
อืม
<laughs> หนีทางกายหนีไม่รอด
ครับ
แต่หนีทางใจมันหนีได้ตลอด
อืม
หนีได้ตลอดกี่ภพกี่ชาติก็หนีได้
อย่างอย่างการสร้างพระครับหลวงตาที่สร้างพระที่เป็นวัตถุกับการที่สร้างพระให้เกิดขึ้นในใจครับ
อานิสงส์ก็ต่างกันนะ คล้ายๆกันนะ เราจะสร้างพระ สร้างคนให้เป็นพระเนี่ย ยากนะตุ
ครับ
เราต้อง ดูแลรักษาอย่างดีนะ มันต้องอยู่กับเราตลอด ใช่ไหมกลัวเขาจะ
อืม
เข้าใจอ่ะ เหมือนหลวงพ่อสอนเราเนี่ย
ครับ
สอนให้เราเข้าใจเนี่ย มันค่อนข้างจะยากแต่ถ้าเราสร้างพระพุทธรูปเนี่ย มันง่าย สร้างรูปปั๊บอธิษฐานนามธรรมเข้าไป มันก็ได้บุญ ตามรูปลักษณ์ ที่ยังอยู่ รูปอะ แต่ถ้าเราสร้างคนเนี่ย มันก็ได้บุญตามเวียนว่ายตายเกิดผู้คนนะ นึกออกนะ
ครับ
เอ่ออย่างไหนมันยาวนานกว่ากันนะ แล้วผู้คนมันกระจายกระจายออกเยอะ หลวงหลวงตาที่ อธิบายให้คนเข้าใจในยุคนี้นะหนึ่งคน
ครับ
มันเข้าใจเลยศาสตร์หลวงพ่อเป็นยังไงยังไงเนี่ยตามแนวหลวงปู่หลวงตาเนี่ยนะ มันก็ไปกระจายไปอีก กระจายไปอีกเป็นร้อยได้หนึ่ง ร้อยได้หนึ่งร้อยได้หนึ่ง
โอ้
หมดศาสนานี้พอดี
ครับ
ยาวไหม
ยาวไกลมาก
อันนี้หนึ่งเดียวนะ
อืม
เอาหนึ่งเดียวพอ <laughs> แต่ไม่ใช่มากกว่านั้น เราไม่ได้กะว่าร้อยคนจะต้องเข้าใจทั้งร้อยนะไม่ใช่ ไม่ใช่
เพราะยังเห็นในยุคปัจจุบันครับที่หลายคนสร้างพระกัน อย่างบางคนสร้างเยอะเลยครับแต่ว่าอารมณ์หรือความคิดการกระทำก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง
ถูก
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับหลวงตา
อ้าวสร้างรูปมา ไม่สร้างนามธรรมมา
อืม
สร้างนามธรรมสร้างธรรมะให้กับตัวเองอะ ท่านหลวงพ่อท่านบอกเองต้องสร้างทั้งรูปและนาม นึกออกไหม
ครับ
สร้างรูปและนามคือเราสร้างรูป เราสร้างนามธรรมคือสร้าง กรรมฐาน นะเราสวดมนต์นะมันก็ไปตามรูปที่เราสร้างทั่วไป รูปเล็กรูปน้อยรูปใหญ่เนี่ยไปเรื่อยๆอ่ะ มันยาวไปถึง หมดศาสนาเนี่ย ชาติเนี้ย แล้วเกิดตายปั๊บเกิดมาปุ๊บเรามาสร้างอีก มันซ้อนอ่ะ บารมีซ้อนบารมีบุญซ้อนบุญซ้อนบุญซ้อนบุญเข้าไปเนี่ย
ครับ
นี่เพิ่งบอกนะเนี่ยมันซ้อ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 นไป
โอ้มัน
ตุเกิดชาตินี้ทำใช่ไหม
ครับ
ตายปั๊บเกิดปุ๊บทำตายปั๊บเกิดปุ๊บทำตายปั๊บเกิดปุ๊บทำข้างหน้ากับเดินไปข้างหลังมันก็ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็หมดข้างหลังข้างหน้าก็เพิ่มไปเพิ่มไป
ครับ รับอย่างเดียว
ก็ถูก นี่คือหลักของโพธิสัตว์เขา นึกออกนะ
ครับ
นึกไม่ออกก็ สวดมนต์กันแล้วกัน ถ้าสวดนึกยังไม่ออกก็ <laughs> ไปเลยลุย
ลุย
ใส่กางเกงยีนไงลุย ลุยเลย <laughs> ถ้าทนได้นะสาธุนะ ทำยากนะไม่ใช่ง่ายๆคนจะคิดออกเนี่ย มันต้องหยุดอย่างหลวงปู่ดูลท่านว่านะ หยุดคือหยุดใน ให้มันอยู่ อยู่ใน กรรมฐานนะ อยู่ในการสวดมนต์ภาวนานี่นะให้มันอยู่ตรงเนี้ย ใช่ไหมมันอยู่นานๆเข้ามันก็อยู่ มันก็จะคิดออก ใช่ไหม
ครับ
อาจารย์ว่าคิดเท่าไหร่ไม่รู้ต้องหยุดคิดเนี่ยหยุดคิดเนี่ยเราจะหยุดยังไงก็ต้องบริกรรม ต้องสวดมนต์ให้มันหยุด ให้จิตมันเบา แล้วมันก็จะคิดออก ใช่ไหมถ้าวุ่นวายสับสนยังคิดออกไหม
ไม่ออก
คิดไม่ออก ไม่ออก แต่ที่เขาสร้าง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 ไปนะ พลาด มันได้รูป
ครับ
แต่ไม่เข้าใจนามธรรมไหม
อืม
แต่เราเนี่ยสร้างทั้งรูปและนาม เราสร้างก็จริงเราสร้างทั้งรูปและนามเข้าใจไหม
ครับ
เราสร้างที่ไหนเราจะสวดที่นั่นนะ อาจจะทีมงานเราไปสร้างเราจะสวด
อืม อย่างไปบางที่ครับหลวงตาพระพุทธรูปบางวัดทำไมดู หมองหมองแต่อย่างบางที่ที่เราไปพระพุทธรูปพระพุทธรูปกลับดูสว่างสดใสเงี้ยครับ
หลวงตาไปพิจารณาไปจะเริ่มออกจากถ้ำแล้วไปตามพุทธรูปในป่าในนองเจดีย์อะไรพวกเนี้ย คือไม่มีนามธรรมหมุนเวียน มีแต่รูปธรรม ไม่มีนามธรรมเทวดาผู้ภูมิเจ้านั้นไม่ได้ บุญจากรูปที่ทำ เข้าใจไหม
ครับ
มันจะรู้สึกมองมอง มองภาพท่านแล้วถ้าเราไปสวดบ่อยๆนะ รูปท่านเนี่ย มันมีนามธรรมเปลี่ยนความเปลี่ยนแปลง คนไปอธิษฐานอะไรมันก็ไปที่เทวดา
ครับ
ที่ดูแลเพราะเขาได้จาก รูป เข้าใจไหม
ครับ
รูปเนี่ย <laughs> มันแผ่ให้เขา เราเนี่ยเป็นผู้ ทำรูปกับนามไปที่นั่น
อ๋อ อย่างนี้ก็ได้สองเด้งครับหลวงตาถ้าเราสวดมนต์บ่อยๆรูปนามเราก็ดี
ชีวิตมีประโยชน์ ถ้าพิจารณา ชีวิตมีประโยชน์ถ้าเข้าใจจริงๆตุจะทำไหมล่ะ
ทำครับ
ทำ ถ้าไม่เข้าใจมันจะไม่ทำ ที่เราเห็นเนี่ยนะ ไปว่าเขาไม่ได้เพราะเขาไม่รู้ไงไม่เข้าใจไง ถ้าเราเข้าใจเราเราไม่ทำเป็นไปไม่ได้ เราต้องทำเพราะชีวิตมันน้อยไง ร้อยปีสี่หมื่นวันวันยี่สิบสี่ชั่วโมงตอนนี้เราอยู่สักกี่วันนะ จริงไหมหลวงตาอยู่ไม่ได้กี่วันนะต้องรีบทำละ กระจายไปทั่วละ พอเปลี่ยนร่างปั๊บต้องรีบเกิดละ รีบเอาแบบหลวงพ่อละเพราะท่านท่านบอกว่าเองต้องเอาเอาข้าเป็นตัวอย่าง ข้าเป็นแบบอย่าง มันก็จะต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเข้าใจไหม
อืม
ข้างหลังก็ยุบลงไปข้างหน้าก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ได้ไม่นานตุ ไม่นานเพราะ ศาสนานี่อยู่ สองพันกว่าปี ตัวจะจะอยู่อีกชาติเอา แล้วโลกเนี่ยมันแน่นอนที่ไหน บางชาติก็ไม่ได้มาทำอย่างนี้หรอก มันเกิดภัยธรรมชาติเกิดอะไรเยอะแยะไปหมดมันต้องไปอยู่นั่งอยู่ในเขาในถ้ำ นั่นนะ สร้างบารมีโดยวิริยะขันติสัจจะทิฏฐานโน่น
ครับ
อยู่เดียวๆโน่นนะใช้กำลังนั่นนะ เหมือนพระทั่วไปเหมือนนักบวชทั่วไปที่เขาฝึกฝึกนะ ที่เขาเกิดมาฝึกนะเกิดมาสร้างนั่นแหละ
หลวงตาครับแล้วถ้าเกิดหมดศาสนาไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
อ้าวหมดศาสนานี่ก็เกิดกาลิยุคเลย กาลิยุคนะมนุษย์ก็ฆ่ากันนะภัยธรรมชาติเยอะแยะไปหมดเลย มนุษย์ที่เหลือก็เห็นภัย ก็เริ่มทำความดี ทำความดีนะพัฒนาชีวิตให้มันยืนไปเรื่อยๆไง คนเกิดมาทีหลังเนี่ยเห็นเขาอยู่กับเขาต้องทำตามไง อายุมันก็ยืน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 ไปเรื่อยอะ ไปถึง แปดหมื่นแสนปีนู่นน่ะภาษีถึงจะมา ช่วงนั้นน่ะคือลูกน้องภาษีทางนั้นน่ะ ที่มาปรับพวกเนี้ย คือพระพุทธเจ้า ต่อต่อองค์เนี่ยคือผู้ดูแลเข้าใจไหม นึกออกไหม
ครับ
เออนั่นแหละ พิสูจน์พิสูจน์ มันต้องพิสูจน์ ไม่ใช่พูดลอยๆพิสูจน์ดิ <laughs> มันจริงหรือเปล่าประมาณนั้นน่ะ ไม่ใช่พูดลอยๆแล้วไม่พิสูจน์ไม่ใช่
พิสูจน์ยังไงครับหลวงตา
อ้าวพิสูจน์มันเป็นจริงไหมล่ะ เขาสวดมนต์ไปดิ สวดมนต์พิจารณาไป หาพวกเยอะๆอ้าวถูกแล้ว
ครับ
ไม่มีเพื่อนเพื่อนช่วยเยอะๆอย่างยุคนี้ดี
อ๋อ จะทำอะไรก็จะได้สบาย
ไปไหนก็มันแผ่เมตตากันแล้วกัน
อืม หลวงตาครับสาขาหลวงตาครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเขาอยากรู้ว่า ลักษณะของคนที่จะไปเป็นผู้นำในแต่ละสาขาของหลวงตาครับต้องเป็นอย่างไรครับหลวงตาคัดเลือกอย่างไร
ไม่เป็นยังไงมนุษย์ธรรมดาเนี่ย ผู้นำในศาสตร์หลวงพ่อนี่โคตรง่ายเลย อย่าไปคิดว่าตัวเองเป็นใหญ่อย่าคิดตัวเองดีโดยเด็ดขาด
อืมครับ
อย่าไปคิดตัวเองเก่งหรือดีโดยเด็ดขาด อัดไปที่หลวงพ่ออย่างเดียวเลย ง่ายไหม
ง่ายครับ
อย่างหลวงตาเป็นสมัยก่อนอ้าว ได้เวลาแล้ว ชะลอความแก่หนึ่งชั่วโมงใช่ไหมนึกถึงหลวงปู่ นึกถึงหลวงพ่อ ขอบารมีท่าน นั่นนะอัญเชิญเทพพรหมทั้งหลายทุกภพมาสวด ใช่ไหมก็อธิษฐานหลวงพ่อ ผมไม่มีอะไรนะครับ วันที่สวดอยู่เนี่ย ปรับเลย ขอให้ทุกคนเห็นธรรมะ ขอให้ทุกคนเห็นพระ อะไรก็ว่าไป ขี้เกียจเราก็นอน เรานอนไงมันก็สวดไป ถึงเวลาครึ่งชั่วโมงถึงเวลาชั่วโมงเราก็อ้าวแผ่ แต่นึกถึงหลวงปู่หลวงพ่อ ขอบารมีหลวงพ่อพร้อมบริวาร บารมีเราทั้งหลายแผ่ไป สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ว่าไป
ครับ
จบไหม
อืม
ง่ายไหม
ง่ายครับ
อย่าไปนึกตัวเองเก่งโดยเด็ดขาด
เพราะอะไรครับหลวงตา
อย่านึกว่าตัวเองดีโดยเด็ดขาด เอาหลวงพ่อนำไง
อ๋อ
ถ้าเราเนี่ยใครจะมาล่ะ
ครับ
เออถ้าหลวงพ่อนะ
อ๋อ
ไม่มีใครไม่มา แค่บริวารท่านอยู่ที่พรหมหรือเทวดานี่ก็ ประมาณไม่ได้แล้ว แล้วนึกไปถึงท่านท่านมาไหมมา ท่านบอกเองอย่าไปเก่งกว่าข้าไม่ได้ เองอย่าไปเก่งกว่าอาจารย์ไม่ได้นะบอก จริงไหมล่ะเออ หลวงพ่อไม่รับเงิน
ครับ
แต่เราอะรับ เข้าใจเราก็จ่ายนะจะจ่าย กระจายเงินนะ ไม่ใช่ตัวรับมาแล้วจะเก็บนะเว้ย
ครับ
เดี๋ยวจะสึกไปถ้าเราเก็บ นานเข้านานเข้านานกายนะว่าเอ๊ะไปดีไหมไหม หลายล้านแล้ววันเนี้ย ไม่ได้
ครับ
เราเป็นผู้กระจายกระจายรูปกระจายนาม ถ้าเข้าใจแล้วก็ ง่าย
คือถ้าเราเอาหลวงปู่เป็นที่ตั้งจะทำอะไรก็จะไว
ถูก ถ้าตามตามที่หลวงตาสั่งมาเนี่ย ไม่มีวัดไหนไม่รวยอะ
ครับ
ถ้าเชื่อหลวงพ่อนะ หลวงตาเชื่อท่านนะฮะ
อืม
ท่านบอกท่านบอกหลายครั้งนะคนในโลกนี้นะท่านว่า นึกถึงท่านนะมานิดเดียวเลย ตอนนี้ข้าใหญ่สุดเลยท่านบอก รองจากพุทธะ ใหญ่สุดเลยท่านว่า ถ้าเป็นพระก็ นั่งหัวแถวแล้วล่ะ หลวงตาเชื่อไง
ครับ
เวลาทำอะไรนะ ไม่ใช่ของข้าพเจ้า ของหลวงพ่ออย่างเดียวเลย ทั้งหมดนะไม่มีชื่อของข้าพเจ้า
หลวงตาครับถ้าเกิดตอนนี้ครับเราจะมีความเชื่อความศรัทธาต่อหลวงปู่ไม่เต็มร้อยครับเราจะขอหลวงปู่ให้ช่วยเพิ่มความเชื่อความศรัทธาได้ไหมครับ
หลวงพ่อหนูเชื่อหลวงพ่อเต็มร้อยนะเนี่ย เนี่ยทดลองได้เลย
ครับ
ประมาณนั้นนะเอามาให้หนูสัก ก้อนหนึ่งเนี่ยว่าหนูจะหนีจากหลวงพ่อไหมประมาณนั้น
<laughs> วัดใจ
<laughs> เอาถาม
อ๋อครับ หลวงตาครับมีคนฝันเห็นนะครับว่าบ้านเรามีงานแต่เห็นเป็นคนใส่ชุดเหมือนเทวดาเต็มบ้านเลยครับหมายความว่าอย่างไรครับ
อ้าวก็เขาสวดมนต์ไง เราสวดมนต์นะ เขาไม่มาเป็นไปได้ยังไงเล่า
อืม
ความสว่างมันมาที่เรา
ครับ
อย่างตู้เนี่ย สวดจากเนี่ยไม่หยุดเลยนะ
ครับ
มีเล่นเล็กๆน้อยๆเล่นนู่นนี่นั่นน่ะแต่ก็สวดใช่ไหมสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญไปเรื่อยๆเนี่ย อารมณ์ไม่ดีก็เปลี่ยนมาอารมณ์ไม่ดีก็เปลี่ยนมา
ครับ
เนี่ยจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีๆเนี่ยพอตุสว่างทุกวันทุกครั้งที่สวด
อืม
เทวดาแถวนั้นก็มา ลุมอยู่ที่ตุคนเดียวเลย
ลุม อ๋อ
ไปไหนบัดไหนไม่สวดเขาไม่จะมาลุม ลุมยังไม่พอนะเขานำคนนะมาลุม
ครับ โอ้
เพราะเทวดาหรือวิญญาณพวกนี้
ก็มีพวก
มันมาจากคน
ครับ
คนจะลุมเรา
อืม
ลุมเราเพราะเพราะอะไรรู้ว่าเวลาเราทำอะไรเนี่ยแสงสว่างมาจากเราไปที่เขามันก็ไปที่ญาติที่เป็นผีเป็นวิญญาณนั่นแหละ
ครับ
มันจะลุมทันทีเลย
อื
จริง
ม
จริง อายุ หกเจ็ดสิบนี่ดังระเบิดเลยนะ
เอา
ดังโคตรๆเลยอะ ดังในหมู่ของผีนะเว้ย
ครับ
ในของคนวิญญาณเนี่ยรู้จักตุ๊หมดเลยเพราะอะไรเพราะความสว่าง
อืม
เพราะสวดมนต์ไง เออถ้ารู้อย่างนี้จะสวดไหมล่ะ
ตรวจครับ
อ่า <laughs> เพราะไม่รู้มันก็เลยขี้เกียจไง ถ้ารู้จริงๆสวดแค่สวดมนต์ก็รวยแล้วล่ะ
อ๋อ
ไม่มีคนเชื่อหลวงตามีน้อยตอนนี้เริ่มมากขึ้นละ เพราะสวดแล้วเห็นผล
ครับ
เริ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว ไม่ใช่กำลังเรา
อ๋อ
หลวงพ่อทั้งพร้อมบริวารเท่าไหร่อ่ะ ประมาณได้ที่ไหนล่ะ ชีวิตนี้ไม่ไปกลัวหรอกว่าแก่มาจะไป อยู่ยังไงอ่ะ ใช่ยิ่งแก่ยิ่งหล่อแหละ
อ๋อแบบหลวงตานะ
เราอ่ะยิ่งแก่ยิ่งหล่อ